นะท่านผู้ชม เดี๋ยวพามา ลุ้นลอบดักปลานะครับผม ผมจำไม่ได้ว่าผมวางตรงไหนบ้างนะครับผม ต้องเดินดูครับ โอ้พี่น้องเลย ทางนี้หรือเปล่า เสียดาย ช่วงนี้นะครับน้ำเปลี่ยน น้ำใหม่มานะมันจะเปลี่ยน ค่า pH นะครับ ลอบมันก็เลยปลาก็เลย มีเยอะโอ้พี่น้องพี่น้องมี โอ้พี่น้องเดือดเดือดเดือด ทำไมมันหนักแท้ ทำไมมันหนักนี่รอบนี้น่ะ โอ้ พี่น้อง เดือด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  เดือดเดือดเดือดอ่ะเดี๋ยวผมขอวางกล้องกันครับผม พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ดู สุดยอดขนาดไหนดู สุดยอด พี่น้อง อลังการงานสร้างมากครับผมดูครับผม เดี๋ยวสับขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อครับผม